Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พุทธศักราช 2564 นะคะ ในช่วงต้นปีแบบนี้นะคะ ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะดูในเรื่องความรักการงานการเงินนะคะ รวมถึงเรื่องทั่วๆไปนะคะของชาวราศีมีนนะคะ เหมือนเดิมนะคะไพ่ไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ เราก็จะเริ่มดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมีนด้วยนะคะ ในส่วนของไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีมีนนะคะ ได้ไพ่ Eight of Pentacles ไพ่ไม้นะคะ 8 ไม้ด้วยกันแล้วก็ 7 ไม้ 2 ถ้วยและก็ Page of Wands นะคะ สำหรับไพ่ในอดีตนั้นนะคะของชาวราศีมีนนะคะได้ไพ่ Eight of Pentacles และก็ Page of Wands ซึ่งเป็นไพ่ Major Arcana ซึ่งเป็นไพ่ใหญ่นะคะของชาวราศีมีนนะ มาดูในส่วนของไพ่ Eight of Pentacles นะคะมีชาวราศีมีนนะ ในอดีตนะคะคุณเป็นคนที่มีความโชคดีนะคะในเรื่องของการเงิน บางคนนะชาวราศีมีนอาจจะได้รับเงินก้อนหนึ่งนะคะ เงินในส่วนนี้นะคะคุณอาจจะ ไม่ได้คาดหวังมาก่อน หรืออาจจะเป็นลูกหนี้นะคะที่จะมาคืนเงินคุณอะไรประมาณนี้อย่าง ที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าโอ้ฉันจะได้คืนหรือเปล่าชาตินี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ มีลูกหนี้นะคะบางคนของชาวราศีมีนนะคะได้เอาเงินมาคืนชาวราศีมีนนะคะ หรือไพ่ใบนี้นะคะมันอาจจะแสดงถึงว่าในอดีตนั้นหรือในช่วงปีใหม่นะคะของชาวราศีมีนนะคะ มีการได้รับของขวัญที่ถูกใจนะคะอาจจะเป็น ในเรื่องของอาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเป็นเงินสักก้อนหนึ่งนะคะ ถูกใจคุณมากนะคะแล้วบางคนนะคะ มีความโชคดีเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์กันนะ อันนี้คือตัวไพ่Eight of Pentacles ในอดีตของชาวราศีมีนนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่โชคดีมากๆนะ ต่อมานะคะ ส่วนไพ่ใบนี้นะมันเป็นไพ่ไม้ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมีนเองนั้นนะคะ ในอดีตนะคุณมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน มันเป็นการที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณนะโดยที่คุณไม่ได้คาดฝันอะไรเลยนะ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะบางที บางคนอาจจะทำงานดูดีๆนะบริษัทหรือว่าอะไรเงี้ยเลิกจ้างกระทันหันอะไรประมาณนี้ทำให้คุณตกงาน นะโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวยังไม่ทันได้เตรียมตัวไว้เลยนะบางคนอาจจะ เอาเงินเก่ามาใช้ในช่วงนี้นะคะถ้าคุณตกงานในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะไพ่ไม้มันก็จะเป็นออกประมาณว่ามันจะมีคนเดินทางมาหาคุณนะคะโดยทางอากาศนะคะเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณอย่างกระทันหันโดยเขาไม่บอกให้คุณล่วงหน้ารู้ล่วงหน้าว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณอะไรอย่างนี้นะคะปุบปับฉับพลันฉันมาถึงแล้วอะไรเงี้ย มาหาฉันหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะโดยที่คุณตกใจมากนะ มันเป็นแบบโอ้โหอะไรเงี้ย มาแล้วไม่บอกฉันเลยอะไรประมาณนี้มันจะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดไม้ ไพ่เจ็ดไม้นะในอดีตชาวราศีมีนไม่น้อยนะคะที่รู้สึกว่ามีความไม่ปลอดภัยในชีวิตนะคะ รู้สึกว่าคุณจะต้องมีการรักษาตำแหน่งนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์หรือความรัก ของชาวราศีมีนนั้นในอดีตคุณจะ เป็นความรักที่รู้สึกว่าจะสั่นคลอน นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในความรักครั้งนี้แต่ก็ยังอยากจะรักษาตำแหน่งหรือรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้อยู่นะคะ ยังไม่อยากจะเลิกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะถึงแม้ว่าความรักนั้นจะมีปัญหา นะคะมันมีการแบบ มันมีเรื่องให้สั่นคลอนในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะ อันนี้คือตัวไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานก็จะมีปัญหาในการทำงานจุกจิก ยุกยิกทำให้คุณจะต้องมาคอยแก้ปัญหางานตลอดอะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ต่อมาคือไพ่สองถ้วยนะ สำหรับไพ่สองถ้วยเองนั้นนะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมีนเองนั้นนะคะในอดีต มีการได้พบกับคนคนหนึ่งนะคะที่เป็นเสมือนคนที่เข้าใจคุณทุกอย่างนะเขาเข้าใจคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มองตาก็รู้ใจนะคะสำหรับคนคนนี้มันเป็นสัญญาณของรักแท้มันเป็นสัญญาณของพรหมลิขิตที่ทำให้คุณสองคนได้มาเจอกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางคนอาจจะรอคอยคนคนนี้มานานแล้วนะคะอาจจะไปขอพร อาจจะ ตั้งใจเอาไว้แล้วแหละว่าสเปคต้องเป็นคนอย่างนี้นะคะเป็นการทำ checklist นะคะว่าอยากจะเจอคนแบบไหนที่จะมาเป็นรักแท้ให้กับชาวราศีมีนนะและก็มีชาวราศีมีนโชคดีไม่น้อยได้เจอกับคนคนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเขาอาจจะเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนนะคะอาจจะเข้ามาในรูปแบบของคนที่ปรึกษาคนที่รู้จักกันหรือว่าอะไรก็ตามนะแต่เขาเป็นคนที่เข้าใจคุณมากที่สุดนะแล้วก็ เหมือนสัญญาณของรักแท้นะคะเหมือนคุณรู้จักกับเขาคนนี้มานานมากพอสมควรแล้วนะอันนี้คือสัญญาณนะคะ ต่อมานะคะคือ Page of Wands คุณมีความคาดหวังในเรื่องของการทำงานมากนะ ในอดีตนะคะถึงแม้ว่าการทำงานของคุณนะบางทีคุณอาจจะคาดหวังไว้สูงจนเกินไปหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้สูงจนเกินไปนะคะทำให้คุณแบบ บางทีนะคะการที่เราตั้งเป้าหมายอะไรแบบ สูงจนเกินไปทำให้เราผิดหวังได้ง่ายนะคะก็ขอแนะนำให้ชาวราศีมีนนะคะขอให้ตั้งความหวังไว้ 50-50 นะเผื่อความผิดหวังไว้ด้วยเนาะในเรื่องของการทำงานนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะรู้สึกว่าจะมีคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีมีนนะคะมี เขาสนใจในตัวของชาวราศีมีนนะ อยากจะรู้จักคุณนะคะถึงแม้ว่าบางทีเขาก็จะคิดอยู่ในใจแต่รู้สึกเจียมตัวอยู่ในใจนะบางทีเขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีมีนอะไรเงี้ยบางทีชาวราศีมีนอาจจะไม่สนใจเขาหรอก อะไรประมาณนี้นะคะแต่เขาเป็นคนที่ถ่อมตัวนะ แต่เขาจะเป็นคนที่ชื่นชมแล้วก็เป็นคนที่มองเห็นว่าคุณนั้นเป็นคนที่น่าทึ่งนะ เป็นคนที่น่ารู้จักว่างั้นเหอะนะอันนี้คือตัวเขานะเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีมีนด้วยนะคะ โอเคเราจะมาดูในส่วนของปัจจุบันให้กับชาวราศีมีนนะคะ ปัจจุบันนี้ชาวราศีมีน จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะในปัจจุบันได้ไพ่ Strength นะคะเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะคะไพ่ใบต่อมา8ดาบไพ่ใบต่อมา Queen of Cups King of Swords และก็ Knight of Pentacles นะ ได้ไพ่ Major Arcana 4ใบนะคะคือไพ่ใหญ่นั่นเองนะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรก ในปัจจุบันของชาวราศีมีนนะคะ ก็คือได้ไพ่ Strength นะมีชาวราศีมีนไม่น้อยนะคะมีการคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์อยู่ในขณะนี้นะคะหรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์ในขณะนี้ก็ได้นะ ในปัจจุบันนี้นะรู้สึกว่าจากที่อ่านในไพ่นะรู้สึกว่าชาวราศีมีนจะรู้สึกเป็นคนที่ประนีประนอมนะคะแล้วเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นพิเศษนะในช่วงนี้นะคะแล้วก็ เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแล้วก็เป็นคนที่อ่อนนอกแข็งในนี่คือบุคลิกของชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าชาวราศีมีนนะคะที่เป็นเพศหญิงนะคะจะข่มคู่ของคุณหน่อยนะคะข่มคู่ในที่นี้นะคะหมายความว่าข่มด้วยการมีเหตุผลนะคะการที่คุณพูดอะไรไปสักอย่างคุณมีเหตุผลนะคะคุณมีความประนีประนอมกับคู่ของคุณนะคือไม่ใช้อารมณ์ว่างั้นเหอะนะคู่ของคุณจึงให้ความเกรงขามให้ความเคารพ ในการที่คุณตัดสินใจหรือพูดอะไรออกมาเพราะว่าคำพูดทุกคำพูดของคุณนั้นมันดูน่าเชื่อถือมันดูมีเหตุผลอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นคือโดยเฉพาะนะคะชาวมีนนะคะที่เป็นเพศหญิงนะจะข่มคู่หน่อยนะคะในช่วงนี้ ต่อมานะคะเป็นไพ่8ดาบ สำหรับไพ่8ดาบเองนะคะจากที่ดูนะ มีชาวราศีมีนไม่น้อยนะคะที่รู้สึกอึดอัดนะคะบางทีอาจจะอึดอัดในความรู้สึกในความสัมพันธ์บางทีมันเป็นความรู้สึกที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถบอกใครได้อันนี้คือความรู้สึกลึกๆของชาวราศีมีนนะ ในช่วงนี้นะมันจะมีอะไรทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความกดดันนะ ไม่ว่าจะในเรื่องการทำงานนะหรือว่าในเรื่องความรักบางคนนะอาจจะมีในเรื่องของคดีความนะคะ อาจจะไปค้ำประกันหรือไปให้ใครยืมเงินอะไรประมาณนี้นะคะขอให้ดูดีๆนะคะเอกสารสัญญาถ้าคุณจะเซ็นหรือว่าจะทำอะไรขอให้อ่านทุกบรรทัด นะก่อนจะเซ็นหรือว่าก่อนจะทำสัญญาอะไรก็ตามนะคะถ้า ทางที่ดีนะคะแม่หมอขอ อธิบายให้ชาวราศีมีนเข้าใจเลยก็คือว่า ในช่วงนี้นะถ้าเป็นไปได้ก็คือหลีกเลี่ยงการที่จะไปค้ำประกันหรือว่าการที่จะให้ใครยืมเงินนะเพราะมันจะไม่ได้คืนก็เหมือนคุณให้เขาไปเฉยๆอะนะคะอย่าหวังว่าคุณจะได้แบบทวงกลับคืนมาง่ายได้นะ คุณให้เขายืมเงินวันนี้นะคะ อีกกี่ปีข้างหน้า อาจารย์ก็บอกไม่ได้ว่ามันจะได้คืนหรือเปล่านะมันทำให้คุณอึดอัดใจนะ อย่าช่วยเหลือคนอื่นจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะอันนี้คือไพ่ใบนี้บอกอย่างนั้นนะคะอันนี้คือคำเตือนจากอาจารย์ก็แล้วกันนะคะ ต่อมา คือไพ่ Queen of Cup นะคะสำหรับไพ่ Queen of Cup นะมันเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะมันโฟกัสไปในเรื่องนั้นมากกว่านะคะ ที่เห็นนะคะจากตัวไพ่คือถ้าถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม นะถ้าถามว่าเขารักคุณไหมเขาชอบคุณไหมเขารักคุณค่ะเขาชอบคุณค่ะนะและก็เขารู้สึกดีๆกับคุณแต่ ในความรู้สึกทั้งหมดนั้นที่เขารู้สึกกับคุณนั้นเขายังมีความกังวล นะเขาเรียกได้ว่าประมาณว่าความรักในครั้งนี้มันมีความกังวลและมีความสับสนอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะเขามีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่ มันโหดร้ายกับเขานะคะเขาเคยอกหักมาก่อนนะ แล้วเขาก็ได้มารักคุณหรือว่าได้มาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะคะทำให้บางที ความรู้สึกนะคะในอดีตนั้นมันกลับมาตอกย้ำเขาในบางครั้งนะคะเขาก็ไม่อยากจะเสียใจอีกอะไรประมาณนี้เขาจึง รักไปด้วยแล้วก็รู้สึกกังวลไปด้วยนะรู้สึกสับสนไปด้วยนะแต่ถ้าถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะคะ ต่อมานะคะ King of Swords สำหรับไพ่ King of Swords นะคะมีชาวราศีมีนนะในช่วงนี้เป็นคนตรงๆนะเป็นคนที่ปากกับใจนี่จะตรงกันเป็นพิเศษนะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ จะทำอะไรหรือว่าอะไรเนี่ย คุณจะพูดออกไปตรงๆนะบางทีคนที่ฟังนั้นบางทีเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันคือพูดตรงเกินไปอ่ะ บางทีมันอาจจะไป กระทบกระเทือนนะความรู้สึกของคนฟังได้นะในช่วงนี้ ถ้าคุณจะพูดอะไรนะคะ ก็อย่าพูดให้ตรงจนเกินไปขอให้พูดตามหลักความเป็นจริงแล้วก็ถนอมความรู้สึกของคนฟังไว้ก็จะดีนะคะ ถ้าใครนะคะมีเจ้านายที่เป็นผู้ชายในช่วงนี้นะคะ เขาก็จะ เป็นประมาณบุคลิกนะคนที่เป็นเจ้านายที่เป็นผู้ชายในช่วงนี้นะเขาจะเป็นบุคลิกที่เป็นคนที่ตรงไปตรงมา หน้าเขาจะเคร่งขรึมนะคะเขาเป็นคนไม่ค่อยยิ้มนะคะเจ้านายคนนี้นะแต่เขาเป็นคนที่จริงจังในการทำงานจริงจังกับชีวิตของเขาด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ ชาวราศีมีนก็จะมีเจ้านายนะคะผู้ชายที่มีบุคลิกแบบนี้นะคะในช่วงนี้นะ ต่อมานะคะคือไพ่ Knight of Pentacles รู้สึกว่าชาวราศีมีนนะคะในช่วงปัจจุบันนี้มีความโชคดีในเรื่องการเงินนะ มันเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ในช่วงนี้นะคะอาจจะรู้สึกว่าชาวราศีมีนมีการคบหาดูใจกับชาวธาตุลม ชาวธาตุดิน นะคะเป็นพิเศษนะคะในช่วงนี้นะ และก็ นั่นแหละค่ะถ้าคุณคบกับชาวธาตุน้ำในช่วงนี้นะก็จะเป็นออกประมาณว่าเขามีความกังวลในความรักครั้งนี้อยู่นะ แต่เป็นไปได้ว่าชาวราศีมีนมีการคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุลมและก็ธาตุน้ำ มันเป็นความรู้สึกของ คนคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนในเครื่องแบบนะรู้สึกว่าเขาจะ มีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีมีนในช่วงนี้นะ อาจจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าคนรับราชการอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เขามีความรู้สึกดีๆเขาถือความรู้สึกดีๆนะคะอยากจะ มอบความรู้สึกดีๆนั้นให้กับชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะคุณก็สังเกตให้ดีๆก็แล้วกันในช่วงนี้นะคะจะมีคนในเครื่องแบบหรือคนที่รับราชการนะคะเข้ามาสนใจชาวราศีมีนเป็นพิเศษนะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ หรือชาวราศีมีนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะเกี่ยวกับที่ดินนะคะบ้านสิ่งปลูกสร้างอะไรประมาณนี้คุณก็จะประสบความสำเร็จดี นะคะธุรกิจไปได้ดีเช่นเดียวกันนะคะคนที่ทำงานแบบ ขายที่ดินเป็นนายหน้าขายที่ดินอะไรเงี้ยก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะ ต่อมานะเราจะมาดูในส่วนของอนาคตนะคะ ให้กับชาวราศีมีนนะ อนาคตชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะในอนาคตของชาวราศีมีนนะ ได้ไพ่2เหรียญนะคะจะมีการวนกลับมาของคนเก่าๆ9เหรียญ9ถ้วย The Sun และก็ไพ่ครอบครัวนะคะ10ถ้วยนะ ได้ไพ่ Major Arcana 1ใบก็คือไพ่ The Sun นั่นเองนะเรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะของชาวราศีมีนนะคะ ก็คือมันเป็นไพ่2เหรียญนะคะที่แสดงถึงว่าตัวชาวราศีมีนเองนั้นมีการ หมุนเงินนะคะพยายามที่จะหมุนเงินให้มันชนเดือนมากที่สุดนะค่าใช้จ่ายก็ มากขึ้นนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะในอนาคตขอให้คุณบริหารการเงินให้ดีๆนะเก็บหอมรอมริบมีเงินเก็บดีกว่าไม่มีเงินเก็บนะคะนี่คือ เป็นการการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินให้กับชาวราศีมีนได้ดีนะ สำหรับบางคนนะถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคะบางคนอาจจะเป็นคนที่คุยกันแบบ on on off off นะคะหรือคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างแล้วแต่อารมณ์อะไรประมาณนี้นะคะจะได้มีช่วงระยะเวลาได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณสองคนนั้นมีอะไรที่ มันยังมีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่นะคะอาจจะคุยกันมา นานแล้วนะเกิดความผูกพันกันรู้จักกันมานานแล้วนะทำให้คุณสองคนนั้นจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หรือว่าเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคุณสองคนมันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่9เหรียญนะคะขอโทษ9เหรียญคือตัวไพ่ใบนี้นะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมีนเองนั้นนะคะคุณเป็นคนที่ โชคดีนะคะในเรื่องการเงินนะไพ่9เหรียญคือคิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองในช่วงนี้นะ ทำไมชีวิตสมบูรณ์แบบจังเลยนะคะแต่นะคะมันยังขาดไปอีกเหรียญหนึ่งนะคะคือเหรียญแห่งความรักนั่นเองนะ ชาวราศีมีนถึงแม้จะมีทุกอย่างมีหน้าที่การงานดีมีเงินนะคะ ทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ตามแต่คุณยังขาดอีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญแห่งความรักนั่นเองนะคะ คือการที่คุณบอกใครต่อใครก็ตามนะคะภายนอกคุณอาจจะบอกคนทั่วๆไปว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีความรักนะคะขอแค่คุณมีเงินขอแค่คุณมีงานทำ แค่นั้นคุณก็มีความสุขแล้วอันนี้คือสิ่งที่คุณบอกกับคนทั่วๆไปนะคะ แต่ เวลาที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะคุณรู้สึกเหงานะคะในใจลึกๆของคุณโหยหาใครบางคนนะ ที่จะมาเติมเต็มชีวิตของคุณนะ เรียกได้ว่ายังรอคอยความรักอยู่นะคะอันนี้ เป็นไพ่ที่เห็นได้ชัดว่าชาวราศีมีนบางคนก็ยังโสดอยู่หรือ ยังคงปิดใจนะคะแต่ในใจลึกๆก็เหงาแหละนะคะ ต่อมาเป็นไพ่9ถ้วย9เหรียญแล้วก็9ถ้วยต่อกันเลยนะ ไพ่9ถ้วยนะมันแสดงถึงความรักที่มันมีความมั่นคงนะอันนี้คือสำหรับชาวราศีมีนบางคนที่มีการคบหาดูใจกับคนรักอยู่ในช่วงนี้นะคะแล้วก็คนรักของคุณนะคะมีความมั่นใจนะคะ ในตัวของชาวราศีมีนนะในช่วงนี้นะคะ มั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะแล้วก็เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณสองคนคือคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกว่านั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับฉันแล้วอะไรเงี้ยมันมีความมั่นใจ ซึ่งกันและกันนะ มันหมายถึงความที่คุณมีอีโก้สูงด้วยเช่นเดียวกันนะจะทำอะไรคุณมีความมั่นใจมากในช่วงนี้นะ ต่อมานะคะคือไพ่ The Sun สำหรับไพ่ The Sun เองนั้นนะคะมันแสดงถึงว่าตัวชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่มีชื่อเสียงนะเพราะว่าไพ่ในชุดนี้คือไพ่ในอนาคตนะ คุณจะได้มีโอกาสรู้จักกับคนที่มีชื่อเสียงนะคะคนที่อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีคนที่มีบารมี หรือคนที่มีคนรู้จักเยอะมาก นะคะ เขาอาจจะมาชอบพอกับชาวราศีมีนได้ในอนาคตนะคะหรือตัวชาวราศีมีนเองก็ได้นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือตำแหน่งหน้าที่การงานเองนะเพราะว่าไพ่มันสามารถสลับกันได้ระหว่างเรื่องราวของคุณกับคนคนนั้นนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะต่อมาคือไพ่10ถ้วยนะคะ สำหรับไพ่10ถ้วยนี้นะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมีนนะในช่วงนี้นะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วตอนนี้อาจจะมีลูกแล้วด้วยซ้ำไปนะคุณมีครอบครัวที่มีความสุขดีนะคะครอบครัวเข้าใจกันดีเข้าใจกันสามีภรรยาเข้าใจกันดีลูกมีความสุขแฮปปี้ดีนะ แต่ สำหรับบางคนนะที่ กำลังจะคบหาดูใจกับใครอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ดูดีๆว่าเขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือยังเขามีครอบครัวแล้วหรือยัง เนาะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคนที่มีครอบครัวแล้วมีเจ้าของแล้วจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะขอให้ดูดีๆด้วยนะอันนี้สำหรับคนที่คุยอยู่กับใครหรือว่าใครจะเข้ามาจีบชาวราศีมีนในช่วงนี้นะ โอเคเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมีน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ได้ไพ่ Page of Pentacles Knight of Cups และก็สี่ไม้นะคะ สำหรับไพ่สรุปทั้ง3ใบนะคะที่ขึ้นเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากนะ เรามาดูในส่วนของไพ่ Page of Pentacles นะ คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะหรือจะมีลูกหนี้ นะคะมาใช้หนี้คุณอย่างกระทันหัน นะคะโดยไม่ทันตั้งตัวแต่ก่อนนั้นคุณทวงเช้าทวงเย็นก็ไม่เห็นจะได้นะมันมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ ลูกหนี้นั้นมาคืนเงินคุณ นะคะ หรือคุณจะได้ เจอสิ่งของที่คุณแบบ มันหายจากคุณไปนานแล้วนะคะในช่วงนี้คุณจะเจอนะคะคุณจะหามันเจอว่างั้นเหอะสิ่งของที่มันหายจากคุณนะ แล้วไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาขอโอกาสกับชาวราศีมีนในเรื่องความรักนะ คือเขาเห็นแล้วว่าคุณคือความสุขของเขานะเขาจึงอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตขอโอกาสเพื่อที่จะได้ทำอะไรดีๆให้กับชาวราศีมีนอีกครั้งได้หรือไม่นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีมีนนะคะว่าจะให้โอกาสเขาอีกหรือไม่นะ ไพ่ใบต่อมาคือ Knight of Cups นะสำหรับไพ่ Knight of Cups นะมันแสดงให้เห็นว่า คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วก็เป็นคนในเครื่องแบบนะคะจะมาหลงรัก หรือจะมาจีบชาวราศีมีนในช่วงนี้นะจะเป็นทหารตำรวจคนที่รับราชการคนในเครื่องแบบต่างๆนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีมีนนะในช่วงอนาคตนี้นะ เนื้อหอมกับคนในเครื่องแบบเหลือเกินนะคะ ต่อมานะคะไพ่สี่ไม้แสดงถึงชาวราศีมีนจะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะในอนาคตนะไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องความรักนะบางคนมีเกณฑ์ที่จะสละโสดหรือมีเรื่องที่จะทำให้คุณมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกนะคะขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนนะคะที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะ สำหรับวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ